กราบทักทายสบายดีเพื่อนพี่น้องกันเบิดสู่ขู่สู่ก้น ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ส่งซาวนาอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้เฮากะ ได้ลงมาเปิดคลิปอยู่กกมะขามพี่น้อง พาพี่น้องปะว่าเฮาสิพาพี่พี่น้องไปเฮ็ดอิหยังเบิ่งอิหยังเนาะพี่น้อง เฮาก็ได้ลงมากับเอื้อยเอื้อยเพิ่นก็ไปก่อนและจักเพิ่นสิพาเฮาไปเลาะ หากินอิหยังเนาะพี่น้องมื้อนี้ตอนค่อยค่ำลงแรงเนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิไปหากินอีหยังเนาะพี่น้องเนาะไปพี่น้องไปติดตามรับชมกัน ว่าเอื้อยเพิ่นสิพาเฮาไปหาอีหยังเนาะไปพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันว่าสิแม่นอีหยัง เนาะพี่น้องมาฮอดแล้วบาดนี้ จักย่างไปทางใดอ๋อผาดเขาจะเนื้ออยู่ อ้าวผู้นี้ก็มัดเขา บ่จักร้อยแล้วไห้นี่นะ
มันก็ได้กล่อม
ฮะ
กล่อมลงมามัดเถอะกล่อม
กลับลงมาเลยโอ้ พี่น้องเอ้ย ยังมัดเข่าอึกทึกหนึ่งน้องพี่ อ๋อ จะเอ่ยเพิ่นสิพาเข้าไปทางใดอ้าว โอ้ตัวเด็กเล็กเล็กน้อยพ่อมบานี่วุ่นวุ่น พี่น้องเอ้ย เต็มอ้าเนี่ยอ้าวอ้าวอ้าวล้มได้ อ้าวตัวผู้ พี่น้องเอ้ย ว้าวตะกองเขาเพิ่นผู้กองเขาพอเต่า โอ้เดินลายเติบเลยพี่น้องเอ้ย ให้เดียว โอ้ตะผู้ทางพระเจ้าเพิ่นกะกำลังมัดพี่น้อง ใส่เข้ากลางทุ่งนาเลย ฝนตกค่ำนี่ก็เปียกนะพี่น้องเนาะอาเนี่ย อ้าวตะผู้กำลังซุ่มแซวกันพี่น้องเอ้ย อ้าวไปใส่ไปนี่
เป็นน้
ยังอ่ะนะ ฮะ เย่หูเย่ห้อยไปแล้วบาทนี่
เป็นน้
อ่ะขุดเบิ่งนู้ยังว่าเป็นห้ามวะเย่หูเย่ห้อยบาทนี่ โอ้อ้าวพายของใหญ่นึง พี่น้องเอ้ย จักเพิ่นขุดอีหยังบาทนี่โอ้เอ้าขุด เบิ่งว่าเพิ่นขุดอีหยัง เห็นหูแล้วขุดเบิ่งเพิ่นว่า อ้าวผู้ประกาศจุ่มรัดอีหยังเลย ฮะ อ้าวหัวระบาดขุดอย่างนี้
ำน้ำข้าง
ฮะ ขุดยัง
น้ำข้าง
น้ำเพิ่นอ่ะโอ้ผลหางเช้าเนาะพี่น้องคือสิมีน้ำเนี่ยเนาะ อิหยังอิหยังอิหยังเพิ่นห้องเบิ่งยังอิหยัง อิหยัง มันยังเห็นอิหยัง กระปูบ่ เอาเอาเอาพี่น้อง พี่น้อง อ้าวบ่เห็นพี่น้องมืดมืด บ่เห็นยังพี่น้องโอ้ตัวกบพี่น้อง นั่นนั่นนั่นเดียว
ไอ้เรื่องนี้
โอ้ เฮาเราคิดว่าเพิ่นขุดอีหยังพี่น้อง ห่านมาแล้ว เฮ็ดกบพี่น้องเอ้ย นี่ โอ้เฮาว่าเพิ่นขุดอีหยัง บ่พี่น้องเปิด
มันมันมัน
อ่ะมันมันพุ่นดะ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วเบิ่งนู้นแม่นสองตัวจัก
เดี๋ยว
เพิ่นพี่น้องเอ้ยตัวเดียว อ๋อเพิ่นหาพาเฮามาหาขุดกบนี่ คิดว่าเพิ่นพามาอีหยังพี่น้อง อ่าต้องไปพี่น้องไปไปเบิ่งนำกัน
หวาน นี่
เฮ็ดยามแล้วบาดพี่น้องเอ้ยยามแล้วบาดนี่ ไปพี่น้องไปหาเบิ่งนำกันเมื่อกี้นี้เอ้ยเฮาได้ตัวนึงเนี่ย ว้าวขุดหยังอีกแล้วบาดนี่ กบอีกบ่หรือขุดหยัง
ในคุณก็ดีก็หวาน
ขุดหยังเด้เบิ่งพี่น้อง ถ้าเบิ่งนำกันว่าสิขุดอีหยังอีก เมื่อกี้นี่เพิ่นขุดก็แม่นแล้วขุดกบเบิ่งบาดนี่สิแม่นอีหยังพี่น้อง
แม่ก็ดี
น่ะน่าสิแม่นกบอีกเพิ่นว่าพวก น้องเอ้ย
กูก็ยังบ่เห็นเลย
อ้าวบ่เห็นหูแล้วบาด อ้าคือมาสร้างว่าซะนะพี่น้อง เวนหูเวนห้อยแล้วบาด พายของไงไตรแห้งบ่เห็นหู
ของนึงแล้ววิ่งวิ่งค่ะ
ฮะ
วิ่งทั่วตายฮะ ผู้นี้
เป็นหยังเนาะอ้าวยังครบมือบาดเฮ้อคือครบมืออดกบครบมือวะพี่น้อง โอ้ยโอ้ยตำกาบเจ้าแล้วอืมก็ไม่ตำหูปาก อ้าวเป็นหยังจกแล้วบาดฮะเฮ็ดเป็นหยังอ่ะนี่ อ้าวพี่น้อง กับปูพี่น้องเออเออเอ้ยสิครบมือนี่ <laughs> บ่แม่นกบบาดพี่น้องเอ้ย ปูน้อย คิดว่าคุดเดี๋ยวสิแม่นกบแล้วเนาะพี่น้องบ่แม่น นี่กับปูพี่น้องเอ้ย เอาบ่ เอาไหม
น่ะมือตื้นๆนะพี่กัน
อ้าวบ่สิคุดเอากระปูบาดพี่น้องเอ้ย
โอ้ตัวแม่ง
ขุด
ว่ามันคือก็ไม่หวาน
ถือกบบ่
ก็ หวาน
กระปูอีกพี่น้อง นี่นี่ตา มีแต่กระปูสองหูอย่างเดียว ให้กูหูบตาพี่น้อง <laughs> ฮะ
ดูนี่
หัวยังเด้บาดพี่น้องจักประเด็นนี่ยัง เออตัวหัวดองดองพอเดียวพี่น้องเอ้ย หาผานี่แต่บ่เห็นมีบ่เห็นมีพี่น้อง ยังบ่ได้เมื่อได้พี่น้องเอ้ย ยังอยู่คือเก่า เออก็ขุดเขาบกเขาใจเถอะเด้หยังเนาะบาดโอ้ ดึกเอาดึกเอาแบบนี้พี่น้อง เบิ่งเด้อเด้อบาด โอ้ ดินก็แข็งแข็งยังคือแห่นคือแหงแท้บาด <laughs> ทั้งขุดทั้งหัวบาด มีหยัง
น้ำค้าง
อ้าว หยังเนาะพี่น้องเอ้าหยังอัน
ไม่กลัวด้วยกันเลย
ตีงงมพี่น้องกับปูวะ อ๋อตะขุดทั้งหัวกบบ่หรือหยังวะ
มันหูเทิงเมื่อกี้หน้าหูเทิงได้นี่เลยว่า
อืม
หูเทิงก็ก็กัน ใจนี่
อ้าวหยัง
ก็คือกัน
ฮะ
หูเทิงกับกบน้ำไหลลงมาน่ะกูโสดนี่
อ้าวกบเพิ่นว่าพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งเสื้อถ้าเบิ่ง
เอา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 พี่น้องเอา
สองหูสอนกันเลย
เอาเอาพี่น้องหยัง
หน้านี่
เอาเอากบพี่น้องกบเอ้ยพี่น้องเห็นแล้ว
สองตัวสองหูเลย
เห็นแล้วพี่น้อง โอ้กบนี่นี่นี่พี่น้องเห็นแล้วแข้งขา หัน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 พี่น้อง
นี่เบิ่งหูลุมนี่เบิ่งหูลุมทีนี้เบิ่งหูลุมมันบ่โดดดอก
มันสิรวยออกข้างเจ้าไล่คุบเด้อ
นี่นี่
โอ้พี่น้อง
สองตัว
สองตัวพี่น้อง เบิ่งจีนาก่อนพี่น้อง เบิ่งจีนาก่อนพี่น้องเพิ่นบอกกบพี่น้อง โอ้สองตัวเลยพี่น้อง
หูติดกันพร้อม
เออเด้อ
เอาหูขึ้นมากัน
เอากระปูเพิ่นบ่เอา ปอดตัวใหญ่เด้ เอาเกือบขี้จมนางงางคักแท้บาน โอ้พี่น้อง เออเด้อใส่ตัวหนึงยังอยู่ใส่
ตัวนึงเถอะ
โอ้ตัวหนึงยังอยู่หูนั่นพี่น้องนี่นี่
อ่ะจับจับ
สองหูพี่น้องเอ้ อันนี้นี่นี่
เดี๋ยวออกมาให้เบิ่งพร้อมกันนี่
เออตะ
อู้กระเป๋าหูน้ำไหลออกมาทูนั่นทีเดียวมันอยู่นี่นี่เอง
อ้าวมันอยู่เฮียงกันพี่น้อง เอาลงเลยลงแล้วเอาไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่ เอ๊ะเยอะ เออเอาพี่น้องพี่น้องพี่น้อง พี่น้องพี่น้องเย็ดออกมาแล้วพี่น้อง นี่พี่น้องโอ้สองตัวเฮียงกันเลยพี่น้อง
หูเฮียงกันเลย
เออ เอ้าหมานขนาดพี่น้องเอ้ย เบิ้งเบิ้ง
หัวหูลงหัวไหลลงมาตกใจหมดเฮง
เออสองตัวเลยพี่น้อง เออ หมานขนาดพี่น้องหู หูไก่เดียวเลยดิตรึงอยู่นี่พี่น้องตรึงหูนี่ นี่พี่น้อง
ว้าแล้วหู
หมานขนาด พี่น้องเอ้ย
เมื่อเขาจืดเนาะพี่น้องเนาะ คุดตัวนี้บนน้ำจวกลงมาอ้าว
คนคิดว่าน้ำหัวพี่น้อง
น้ำหัวแต่คิดว่าน้ำข้าง
หูน้ำหูน้ำข้างสำหรับพี่น้องเอ้ยบอกพิษระบาดนี่
คิดว่าน้ำข้าง
หาเบิ่งอยู่เพิ่นขุดอิหยังคือเข้าใจกันแล้วขุดทั้งขุดทั้งหัว
เนี่ยถือคู่เดียว สองตู้
ทั้งขุดทั้งหัวเฮาเราเพิ่นขุดกับปูพี่น้อง ดินก็แข็งหักขุดถามก็บ่ปากอีกว่าขุดอิหยัง
เอา
แต่พี่น้องหมานขนาด เบิ่งเฮาก็ลองเงี้ยก่อนพี่น้องสิมานบ่ บ่มานพี่น้องเฮาบ่เป็นน้ำ เอ้อผู้พี่น้องเอ้ยยังจืดอยู่ เออ
เอาบ่เคยเห็นเนาะ
เอาเอาโทรศัพท์พี่หันโทรศัพท์พี่หัน
เขาซับกับสิบ่เอาแล้วบัด
เพิ่นจืดได้กบพี่น้องสองตัวคู่เดียวก็สิลืมโทรศัพท์
กูเรียกกัน
อ่ะห่านยามแล้วบ่พี่น้องเอ้ย อ๋อตัวผู้ ไปพี่น้องมาหาเบิ่งต่ออีก สิมานอีกบ่เอาอีกจักสองตัวเฮียงกันอีกบ่เนาะพี่น้อง
ส่วนมาคนหาเลย
โอ้โดดแดดอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ต่อไป โอ้เตะหูพี่น้อง กูกึ่งปึ้ง
อยู่บนหัว
มีกบบ่เลยมีอึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เอ้าตื่นแต่อัน ผู้โคตรบ่พี่น้อง ตั้งตื่นพี่น้องเอ้ย อ๋อ โอ้
เนาะ
เป็นยามในสองโตส่วนมือบ่เมื่อแดดฮ้อนกับบ่เมื่อพี่น้อง อ้าวเป็นห้องเบิ่งอีกแล้วพี่น้อง ฮะเนี่ย เอ้าน้ำยังอีกพี่น้องเอ้ย
แม่นเนาะต้องสิเขา
ดมเบิ่งดมเบิ่ง อืมเออเจ๊เบิ่งซีเบิ่ง ซีเบิ่งดู อ้าวขุดอีกแล้ว เห็นน้ำไปขุดแล้วพี่น้องเบิ่งว่าสิเมนเมนพ่อหรือบ่เมน อย่างเนาะพวกให้ดินแข็งตัว น้ำข้างเลยพระจักพี่น้องตัวให้ขุดแล้วบาทนี่ อ้าวกับปู ซับเรียบร้อย
อืมซับกับปูซื่อ
นี่อย่าง
แต่ของแต่ของจริงก็ไม่โกหกหรอก
อย่างเนาะ อย่างเนาะเอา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 กบกบกบ เออเนาะ กบอีกแล้วอีน้อง เออทับ นี่ หมานอีกแล้วโฮ้หมานใช่ปะ อืมคือว่าหมานแท้
ไม่เอาซับกับปูเดียว
มุนอุยปุ้ยกับปูฮะได้กบเดี๋ยวบ่เอาหอดกาปูบานพี่น้องเอ้ย
โอ้ซับเลย
แตกอายะผู้ ฮะตะ
ปูไปสิแต่จริงอืม กิน
ว้าวตัวเอ้ยเพิ่นมาอีกแล้วพี่น้อง เฮานี่บ่มานเฮา พี่น้องเอ้ย โอ้ เอาเพื่อนโอ้โหเฮาบ่เห็นเฮา เห็นแต่หูบ่มีพี่น้องนี่หูได้ก็เว้านี่หูได้ก็เว้าเฮานี่ น่ะมีแต่หูตื้นๆบ่มาน โอ้ถ้าหูนี่พี่น้องงามขนาด เงียอีกก้อน ฮะ
อันที่จริงลูกก็มันกับเรื่องอยู่แล้ว
ยังไงพี่น้อง มันเมนบ่ ฮะ ซองมึงนู้พี่น้อง มันเมนบ่ มาขุดบางนู้นเมนบ่มันเมนบ่ อืมเมนอีกบ่ เอาเข้ากะสิมานนำบ่
พูดได้เดี๋ยวนี้
นี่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  ตื่นนึงดอก มันเมนบ่หรือว่าเย่ถึงกระปูพี่น้อง
ตัวคุดไป
ตัวเอื้อยเพิ่นขุดบ่พี่น้อง <laughs> ถือกระปูพี่น้องเอ้ย ยี่เย่กระปู
แม่งเว้ย
เย่ถือกระปูพี่น้อง
แม่
อ้าวยังเป็นเดี๋ยวนี้บาทนี่ ผิดพลาดแล้วบาทพี่น้องเย่กระปู
พูดเป็นห้องร้อง
<laughs> บ่มานพี่น้องตัวเอื้อยเพิ่นคุดน้อยนึงดินแข็งกะแข็ง พี่น้องตัวเอื้อยเพิ่นคุดอีกแล้วเมื่อกี้นี่ก็คุด คุดคุดบ่มีหยังพี่น้องมีกระปูเบิ่งพูด ตัวผู้เมื่อกี้นี่แค่นั้นบ่เลิกพี่น้องเอ้ยนี่เลิก อ่ะคุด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 สิบังแดดไหนนี่ <laughs> คุดคุดคุด อ้าวอย่างเด้บาดซองซองเงียงเงียงแล้วบาดบ่เห็นหูบ่
จะอยู่ใส่ ตกบนลูกก็บ่ได้ด้วยนี่ ตรงแม่รถเลยนี่
เฮ็ดคุดคุด
มันเป็นแค่
ว้าดิบดิแข็งบ่เนี่ยเอ้า ยังเนาะ เฮ้อสิถึงแล้วบ่น่ะ เออ
มันกินไหนเนี่ยบ่เทิงแต่ว่าบ่เห็นน้ำ
เออ อ๋อถ้าพี่น้องเราลุ่นเราลุ่นเราลุ่นมันแม่นยัง ฮันฮันฮันโอ้ยแม่นอีหลีพี่น้อง เม่นบ่เม่นบ่อี เม่นอีกแล้วพี่น้อง เออ โอ้พี่น้องเอ้ยแม่นทูนี่
ไปแย่ก่อน
เฮาเย่แล้วพี่น้องเอ้ยบ่มีน้ำเฮาเย่เดี๋ยวพอมาเย่น้ำรักมันเป็นน้ำมันแม่นคุณเพิ่นว่าแต่ได้เนาะพี่น้องเนาะบุญไผบุญมัน อันนี้เฮามาเย่ก่อนแล้วพี่น้องแต่บ่เป็นน้ำนี่ เห็นบ่พี่น้องเฮามาเย่ก่อนแล้วแต่บ่เป็นน้ำ ว่าบุญไผบุญมันแม่นกูเพิ่นว่าอะไรได้อพี่น้องเอ้ย
เอาอะไรจากตัวแล้วบ่
อ๋อ ทางทางที่เฮาก็เย่ก่อนแต่บ่เป็นน้ำ
อ้าวเดี๋ยวนี้หาไม่ได้สอง มาอายไม่เท่าเนาะเราจะถามอยากแล้วเราอยากไป ที่ผมมีเงินเนี่ยไปซื้อไม้เศษจนบัดมาเลย
เอาว่าเห็ดเหล้าที่ตู้
มาเห็ดบอดแรกเข่าเนี่ยอยู่ล่าง
มันใส่เข้าใส่กระด้าง
โอ้ได้หลายแท้ ยังไปเบิดให้นี่กันเนาะ
มันก็เบิดได้เนาะ
ตะขานี่มาดิ
ได้สามสิบยังว่าอยู่ แต่มือไฟนี่นะ
โอ้ให้เดียว
เลาะลงไปห้องไม้คุณบอกห้องห้องกันน้ำ
โอ้ พี่น้อง โอ้ได้ให้เดียว โอ้
เพราะคนนี้ก็ซอย อันนั้นเพราะอะไรเพราะที่บ้าจนเป็น
โอ้ดับผม หลายขนาดให้เดียวได้นี่พี่น้องเอ้ย
โอ้เอาใส่มายืนยืนให้มันไล่ให้เจ้า
มวยหกเจ็ดร้อยกูเจ้านี่ ติดตาปวดแม่ หาลงมาพูดนี่ก่อน เดี๋ยวลงมาเกี่ยวหยานี่จะเขาแห้งมาเลย จักลงขอเห็ดเพียงผมของเขา
อย่าลงมาไปขึ้นเพิ่งพุ่น
มาเลยแม่พ่อมันบอกมีเบอร์ขึ้นได้นะแม่มึงหัน
แม่ทักทัก
เมื่อเผาอ้อมมาก็ได้ยังเว้นอยู่
พื้นก็ไม่มี
โอ้ตัวพี่น้องโอ้ ได้อีกตัว หนึ่งสองสามสี่ได้หาตัวพี่น้องเอ้ย กบหน้าเฮาธรรมชาติ เห็นบ่ ฮะมาพี่น้องหลังจากมาหอดเทียงเรียบร้อย เฮาก็มาตาคุดหอดเทียงแล้วพี่น้อง เฮากะสิขอจบคลิปลง ไว้เพียงส่ำนี้เนาะพี่น้อง ไว้ติดตามรับชมคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้เราก็จะขอตัวลาไปก่อนเราจะขอกล่าวคำว่า สบายดี <laughs> อ้าวพี่ประเทศตีนี่หว่าเฮ้ย
เราเกิดเป็นไปมี